วันนี้เราจะมาเอาใจแฟน Benz ดีเซลกันบ้างครับ รวมรถยนต์ Mercedes-Benz เครื่องยนต์ดีเซล สมรรถนะดีเยี่ยมประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ จะมีคันไหนน่าสนใจไปชมกันเลยครับ เริ่มด้วย เอส ยู วี คันนี้ครับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี โฟร์ เมติก ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคัน ตัวจริงสวยใสมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน สี่ ล้อ ภายในสวยสะอาดชุดเครื่องเสียง Burmester มาพร้อมหลังคา panoramic sunroof กับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มาพบกับคันนี้ครับ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี ประหยัดน้ำมัน รถสภาพสวยใสกิ้ง ภายในใหม่เอี่ยม มากับเบาะหนัง Artico ปรับไฟฟ้านั่งสบาย ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยไฟ ambient light มากับราคาพิเศษ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทครับ ถัดมาครับ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde คันนี้ใหม่มากๆ เลขไมล์น้อยกว่าคันที่แล้วอีกครับ ภายนอกไม่ต้องพูดถึงสวยงามสภาพนางฟ้ามาก ภายในสะอาดกลิ่นใหม่ยังหอมๆอยู่เลยครับ น้องๆ ป้ายแดงเลยครับ คันนี้ได้ไปใช้ยาวๆเลยครับ ราคาเร้าใจนะครับ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และคันนี้สวยไม่แพ้กันเลยครับ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde สีดำ บอกได้เลยว่าสวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับ เราคัดสรรมาให้อย่างดี สีสวยเงาฉ่ำภายในเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้เบาะหนังสวยมาก ๆ เลยครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ครับ ราคาพิเศษเช่นเคยครับ คันนี้ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ และคันสุดท้ายนะครับ มาพบกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เอ เอ็ม จี สีขาวมุกคันนี้ครับ รุ่นท็อปสุดดูสปอร์ต ชุดแต่งแท้ เอ เอ็ม จี รอบคันครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ภายในเนี่ยกว้างกว่า C-Class ทั่วไปครับ แถมนั่งสบายพร้อมกับหลังคาซันรูฟมากับเครื่องเสียง Harman Kardon ครับ รถพร้อมใช้ราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ ผ่อนเบาๆเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ดูแลง่ายทุกคัน ออกรถไปสบายใจได้ที่ The W Auto ของเรานะครับ มีศูนย์ service คอยบริการลูกค้าทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็คระยะ ถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คอาการเบื้องต้น จัดให้ได้หมดเลยครับ สนใจเข้าชมรถคันไหน ทักหาเซลเอกและแอดมินได้เลยครับ